หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ครับ ประชากรและการตั้งถิ่นฐาน เรื่องการเปลี่ยนแปลงประชากรโลก ตัวชี้วัดการเรียนรู้เป็นการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ และกิจกรรมของมนุษย์ครับ ในการสร้างสรรค์วิถีการดำเนินชีวิตของท้องถิ่นทั้งในประเทศไทยและภูมิภาคนะครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับในวันนี้ อันดับแรกครับมาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ประชากรโลก โดยที่การเปลี่ยนแปลงประชากรโลกนั้นนะครับ จะมีองค์ประกอบที่สำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ 3 องค์ประกอบด้วยกัน ประกอบไปด้วย 1. อัตราการเกิด 2. อัตราการตาย แล้วก็การย้ายถิ่นฐานของประชากรโลกครับ อันดับแรกครับมาดูเรื่องของอัตราการเกิดก่อนแล้วกันนะครับ จากข้อมูลสถิติในปี 2017 คศ 2017 นะครับ ระบุไว้ว่านะครับอัตราประชากรโลกการเกิดนะครับอยู่ที่ 20 คนนะครับอยู่ที่ 20 แสดงว่านะครับในปีนั้นครับประชากรโลกจะมีทารกนะครับและเกิดรอดออกมาได้นะครับหลังจากที่คลอดแล้วเนี่ยครับ 20 คนสำหรับประชากรทุกๆ 1,000 คน โดยที่อัตราการเกิดนะครับจำแนกตามทวีปต่างๆนะครับแล้วก็ประเทศไทยแล้วก็โลกนะครับ โดยที่ทวีปแอฟริกามาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับในอัตราการเกิดอยู่ที่ 35 คนต่อประชากร 1,000 คนนะครับส่วนน้อยที่สุดอยู่ที่ทวีปยุโรปครับอยู่ที่ 11 คนต่อประชากร 1,000 คน ส่วนประเทศไทยนั้นนะครับก็อยู่ที่ 11 คนต่อประชากร 1,000 คน แต่โดยเฉลี่ยของโลกแล้วนะครับประชากรอัตราการเกิดนั้นจะอยู่ที่ 20 เพราะอะไรเอ่ย เพราะมีการเฉลี่ยนะครับจากทั้งทวีปเอเชียออสเตรเลียอเมริกาใต้อเมริกาเหนือจึงทำให้อยู่ที่ 20 ต่อ 1,000 ครับ ทวีปเอเชียครับแม้ว่าจะเป็นทวีปที่มีประชากรมากที่สุด แต่อัตราการเกิดนะครับกลับกลายเป็นว่าทวีปแอฟริกามีอัตราการเกิดสูงที่สุดครับโดยที่สหประชาชาติคาดว่านะครับจากปี 2017 จนถึงปี 2050 เนี่ยการเพิ่มจำนวนของประชากรในแอฟริกานั้นจะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับรองลงมาก็จะเป็นทวีปเอเชีย ส่วนทวีปยุโรปครับจะเป็นทวีปที่มีประชากรลดลงอย่างต่อเนื่องครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าทำไมทวีปยุโรปจึงมีประชากรนั้นลดลงไปเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของอัตราการเกิดแล้วก็จำนวนเรื่องของการกระจายตัวของประชากร ต่อไปเป็นเรื่องของอัตราการตาย อัตราการตายนี้นะครับในปี 2017 ครับอัตราการตายของประชากรโลกนะครับเท่ากับ 8 แสดงเห็นว่านะครับ ทุกๆ 1,000 คนครับจะมีผู้เสียชีวิตอยู่ 8 คนด้วยกัน อัตราการตายนั้นนะครับทวีปยุโรปนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งเลย อัตราการตายอยู่ที่ 11 นะครับต่อประชากร 1,000 คน ส่วนอัตราที่มีการตายน้อยที่สุดก็คือทวีปอเมริกาใต้ครับอยู่ที่ 6 ต่อประชากร 1,000 คน ส่วนประเทศไทยอยู่ที่ 8 นะครับ 8 ต่อประชากร 1,000 คน จะเห็นได้ว่านะครับจากสไลด์ก่อนหน้านี้จะเห็นที่ครูบอกว่าประชากรในทวีปยุโรปมีแนวโน้มว่าจะลดลงเรื่อยๆก็เป็นผลจากที่อัตราการตายนั้นมีจำนวนเพิ่มขึ้นสูงที่สุดเลย ในรูปแบบการตายครับในภาพรวมของโลกของเรานะครับ ประเทศที่มีระดับการพัฒนาสูงนะครับ แล้วก็ประเทศที่พูดได้ง่ายคือกำลังพัฒนานะครับ รวมถึงพัฒนาไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ มีรูปแบบการตายไม่ต่างกันครับ เนื่องจากในยุคสมัยนะครับในปี 2017 เนี่ยครับ ก็มีความสามารถในการผลิตอาหารนะครับ แล้วก็ มีความเพียงพอต่อประชากรอีกทั้งความก้าวหน้าทางการแพทย์และสาธารณสุขที่มีความเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ณ ตอนนั้นปี 2017 ยังสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าเป็นในยุคปัจจุบันนี้นะครับ การตายของแต่ละประเทศอัตราการตายของแต่ละประเทศนั้น โอ้โห 2-3 ปีย้อนหลังเนี่ยครับ น่าจะมีความแตกต่างกันอย่างมากพอสมควร เพราะว่าการแพร่ระบาดของโควิดในยุคปัจจุบันแบบนี้ ส่วนทางด้านทวีปยุโรปครับ ในทวีปยุโรปนะ ก็มีอัตราการตายที่สูงครับกว่าทวีปแอฟริกา เนื่องจากทวีปแอฟริกานั้นมีสัดส่วนในเรื่องของประชากร สูงอายุน้อย ถ้าเทียบกับในทวีปยุโรป ซึ่งในทวีปยุโรปนั้นนะครับ จะมีประชากรสูงอายุเป็นจำนวนมาก เพราะยุโรปนั้นนะครับ จะมีเขาเรียกว่าวัยทำงานนะครับ วัยทำงานกับวัยสูงอายุเนี่ยมากที่สุดแล้วนะครับ แต่ละทวีป ส่วนการย้ายถิ่นฐานครับ เป็นการ ย้ายเคลื่อนย้ายของบุคคลจากกลุ่มคนหนึ่งจากสถานที่หนึ่งไปยังอีกสถานที่หนึ่งครับ ซึ่งการย้ายถิ่นฐานนั้นจะมีทั้งในรูปแบบของการย้ายถาวรนะครับ กับกึ่งถาวร แล้วก็การย้ายถิ่นฐานนี้นะครับ ก็เป็นเหตุทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านประชากร เช่นเดียวกับอัตราการเกิดแล้วก็การตายด้วยนะครับ ที่มาจากเรื่องของการย้ายถิ่นฐาน อย่างเช่นในภาพนี้ครับ เป็นการอพยพย้ายถิ่นฐานของชาวซีเรีย ไปสู่ประเทศในทวีปยุโรปครับ เนื่องมาจากภัยสงครามภายในประเทศระหว่างรัฐบาลแล้วก็กลุ่มต่อต้านรัฐบาล ซึ่งจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้ครับก็จะมีประชากรในประเทศต่างๆนะครับ ที่พยายามลี้ภัยจากสงครามต่างๆนะครับ รวมถึงการที่อยู่ในสภาพสังคมในประเทศนั้นไม่เอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตของเขานะครับ ก็พยายามหลบหนีจากประเทศนั้น เช่น ประเทศเกาหลีเหนือนะครับ หรือ ถ้าเป็น น่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เช่นประเทศอัฟกานิสถานนะครับที่หนีลี้ภัยจากกลุ่ม ต่อต้านรัฐบาลนะครับกลุ่มตาลิบันกลุ่มอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้ฟังเกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐาน ปัจจัยต่างๆนะครับที่ส่งผล นะครับรวมถึงเป็นสาเหตุเนี่ยที่ทำให้เกิดการย้ายถิ่นฐานมีทั้งปัจจัยที่1เกี่ยวกับปัจจัยผลัก นะครับปัจจัยนี้ครับเป็นปัจจัยที่เรียกว่าตัดสินใจย้ายออกจากถิ่นฐานเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกิดสงครามการแพร่ระบาดของโรคนะครับสภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมรวมถึงขาดที่ดินทำกินภัยพิบัติทางธรรมชาติอะไรต่างๆส่วนปัจจัยที่2นะครับเป็นปัจจัยดึงปัจจัยนี้นะครับจะเป็นแรงดึงดูดนะครับให้ตัดสินใจย้ายไปยังถิ่นฐานใหม่เช่น โอกาสทางเศรษฐกิจในเรื่องของการที่จะ ช่วยเรื่องของการครองชีพในแต่ละวัน โอกาสในการที่จะเข้าถึง ในด้านต่างๆเช่นทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการศึกษาระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะครับก็เป็นปัจจัยดึงดูดทำให้ประชากรนั้นตัดสินใจย้ายถิ่นฐานออกไปรวมถึงความปลอดภัยจากภาวะสงครามสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับอย่างที่ครูได้พูดไปอย่างเช่นการอพยพย้ายถิ่นฐานของชาวโรฮิงญานะครับในประเทศเมียนมาหรืออุยกูร์นะครับที่ก็ต่อสู้กับในประเทศจีนเช่นเดียวกันนะครับจะเห็นว่าหลายๆชนเผ่านะครับหรือชาวพื้นเมืองต่างๆก็พยายามที่จะตั้งรกรากถิ่นฐานตัวเองให้มั่นคงแต่ก็ถูกกดดันจากปัจจัยหลายๆด้านนะครับก็เกิดการอพยพย้ายถิ่นฐานออกไปจากที่เดิมของตนจากบรรพบุรุษของตนนะครับ โครงสร้างของประชากรโลกนะครับอยากให้ดูตรงนี้ที่ครูไฮไลท์ไว้นะครับในเรื่องของวัยพึ่งพิงกับวัยทำงาน โครงสร้างประชากรโลกตรงนี้ทั้งวัยพึ่งพิงและวัยทำงานนั้นเป็นส่วนสำคัญทำให้เกิดการเพิ่มลด นะครับประชากรโลกวัยพึ่งพิงหมายถึงว่าเป็นวัยที่ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษก็คือวัยแรกเกิดจนถึง14ปีแล้วก็ผู้สูงอายุตั้งแต่60ปีขึ้นไปส่วนวัยทำงานนั้นจะเป็นวัยที่อยู่ในระหว่าง15ปีจนถึง59ปีอันนี้คือวัยทำงานที่มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับวัยทำงานต่อระบบเศรษฐกิจของแต่ละประเทศครับ 2 แผนภูมินี้นะครับจะแสดงเกี่ยวกับประชากรโลกจำแนกตามอายุและก็เพศ จากปีคศ 1950 เปรียบเทียบกับปี 2017 นะครับด้านข้างตรงนี้นะครับจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับอายุนะครับส่วนด้านล่างจะเป็นเกี่ยวกับร้อยละเปอร์เซ็นต์สีชมพูจะหมายถึงเพศหญิงนะครับสีฟ้าจะหมายถึงเพศชายคราวนี้เรามาดูกันครับจะมาสรุปเกี่ยวกับแผนภูมิตรงนี้กันพีระมิดประชากรนะครับจะแสดงให้เห็นได้ว่านะครับฐานของพีระมิดกว้างนะครับในปีคศ 1950 จะเห็นได้ว่าประชากรวัยแรกเกิดนั้นนะครับวัยพึ่งพิงนั้นมีอัตราสัดส่วนที่สูงมากแสดงให้เห็นการเกิดของประชากรในยุคสมัยนั้นปี 1950 มีอัตราการเกิดที่สูงมากเลยเพราะมีวัยพึ่งพิงวัยแรกเกิดนะครับถึง4ปีเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก ทั้งเพศชายและเพศหญิง นะครับแต่ทางตรงกันข้ามครับในปีคศ 2017 จะเห็นได้ว่าฐานพีระมิดนั้นมีความแคบลง กลุ่มประชากร กลุ่มอายุ 0-4 ปีลดลง แสดงให้เห็นว่าประชากรนั้นมีการเพิ่มนะครับ อาจจะเพิ่มไม่มากแล้วก็มีเริ่มลดลงมาเรื่อยๆนะครับ เนื่องจาก อาจจะเป็นจากหลายๆปัจจัยที่ทำให้ประชากรมีจำนวนลดลง เช่น ปัญหาสภาพเศรษฐกิจ สภาพสังคม คติความเชื่อต่างๆนะครับ การคาดการณ์ครับ คาดการณ์ว่าประชากรโลกในคศ 2050 นะครับ จะมีจำนวนประชากรที่เรียกว่ากลุ่มประชากรสูงอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ก็เป็นผลมาจากการที่การมีลูกลดน้อยลง วัยทำงานครับ วัยทำงานก็เริ่มก็เปลี่ยนแปลงนะครับ จากวัยทำงานเนี่ยสู่ยุคกลางคนเนี่ยก็เปลี่ยนเริ่มเป็นวัยผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้น นะครับ อันนี้จากการคาดการณ์นะ ส่วนประเทศไทยก็เช่นเดียวกันครับ ก็คล้ายๆกับของโลกเช่นเดียวกัน ในปีคศ 2000ปีคศ 1950 จะเห็นได้ว่าฐานพีระมิดนั้นกว้างเช่นเดียวกัน ส่วนปี 2017 นะครับ ก็คล้ายๆกันก็คือวัยแรกเกิดนะครับ วัยพึ่งพิงแรกเกิดเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปและอัตราการเกิดก็ลดน้อยลงละ ส่วนวัยทำงานแล้วก็วัยผู้สูงอายุในอนาคตก็จะเพิ่มมากขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ กับของโลกคล้ายๆกันเลย ซึ่ง อย่างที่ครูบอกว่ากลุ่มวัยทำงานเนี่ยครับเป็นกลุ่มวัยที่สำคัญมากนะครับ ถ้ากลุ่มวัยทำงานเยอะนะครับ เศรษฐกิจก็ดีสภาพสังคมอะไรต่างๆก็ดีนะครับทำให้ประเทศต่างๆนั้นขับเคลื่อนไปด้านหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ แนวโน้มนะครับ แนวโน้มก็เช่นเดียวกันครับ ประเทศไทยคศ 2050 จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเช่นเดียวกัน ซึ่งถามว่านะครับจากสไลด์นี้ครับ เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมันไม่ดีอย่างไรเอ่ยนะครับ มันไม่ดีก็ตรงที่ว่าก็ต้องมีการจัดการนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลระบบช่วยเหลือดูแลเกี่ยวกับผู้สูงอายุที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องมีระบบ สาธารณสุขที่เข้ามาดูแลผู้สูงอายุ เพราะก็ต้องมีในเรื่องของโรคต่างๆนะครับ โรคชราอะไรต่างๆ ก็ตามมานะ ฉะนั้นรัฐนะครับก็ต้องสูญเสียในเรื่องของงบประมาณต่างๆ เหล่านี้ไปเยอะมากยิ่งขึ้น เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ การตั้งถิ่นฐานนะครับ การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นั้นนะครับ จะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบก็จะมีทั้งในเรื่องของชุมชนชนบทนะครับ แล้วก็ชุมชนเมือง คราวนี้มาดูในเรื่องของบ้านของนักเรียนแล้วกันทุกวันนี้อยู่ในรูปแบบไหนนะครับ มาดูกัน 2 รูปแบบ รูปแบบแรกนะครับ จะมาดูในเรื่องของ ก่อนที่ไปดูรูปแบบ 2 รูปแบบนี้นะครับ อยากให้ดูเรื่องของ ขนาดก่อนละกันนะ ขนาดของการตั้งถิ่นฐานนะครับ ชนบทจะมีอยู่ 2 อันดับด้วยกันนะครับ คือกลุ่มบ้านแล้วก็กลุ่มหมู่บ้าน คือประชากรจะอยู่ที่ 10 จนถึง 100 ถือว่ายังเป็นชนบทอยู่นะครับ ส่วนหมู่บ้านนะครับก็ตั้งแต่ 100 คนจนถึง 2,500 คน อันนี้จะถือว่าเป็นหมู่บ้านเริ่มมีขนาดใหญ่และกลุ่มบ้านเป็นหมู่บ้าน ส่วนเมืองขนาดเล็กนะครับไปจนถึงอภิมหานครเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ประชากรอยู่ที่ 2,500 คนจนไม่มีกำหนดนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของชุมชนเมือง ต่อมานะครับมาดูรูปแบบของการกระจายการตั้งถิ่นฐานบ้างในรูปแบบของชนบทจะแบ่งแยกย่อยเป็นได้ 2 ลักษณะก็คือในเรื่องของแบบกลุ่มนะครับแล้วก็แบบกระจาย แบบกลุ่มเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ การตั้งถิ่นฐานแบบกลุ่มนี้จะยึด 2 ตัวนี้เป็นหลักครับในเรื่องของโรงเรียนแล้วก็ศาสนสถานจะรวมกันอยู่ในหมู่บ้าน นะครับ โดยที่จะเห็นได้ว่าอย่างเช่น ตัวอย่างในภาพนี้จะเห็นได้ว่าจะมีหมู่บ้านนะครับ ตั้งถิ่นฐานเรียงรายต่อเนื่องเป็นแนวยาว จะเห็นได้ว่าจะมีจุดศูนย์กลางนะครับ ในการที่จะตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนเป็นลักษณะแนวยาวแบบนี้ก็คือถนนครับ ระบบสาธารณูปโภคตัวนี้ก็คือถนนยึดแนวถนนเป็นหลัก ส่วนด้านหลังบ้านนะครับ ก็อาจจะมีพื้นที่ทำการเกษตรต่างๆ อันนี้คือรูปแบบแรกครับ ประเภทที่ 2 จะเป็นแบบกลุ่มครับ ในแบบกลุ่มนี้จะเห็นได้ว่าก็ไม่ได้ยึดถนนเป็นตายตัวซะทีเดียวนะครับ ก็จะมีถนนทั้งเส้นหลัก นะครับ มีถนนเส้นหลักแล้วก็มีถนนเส้นรอง โดยที่อย่าลืมนะครับว่าในกลุ่มบ้านแบบนี้ การตั้งถิ่นฐานแบบรวมกลุ่มแบบนี้จะมีเรื่องของโรงเรียน แล้วก็ศาสนสถานนะครับอาจไม่จำเป็นต้องเป็นวัดครับ อาจจะเป็นมัสยิดนะครับ อาจจะเป็นโบสถ์อะไรต่างๆ ที่เป็นศูนย์รวมยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน หรือในกลุ่มชนบทแบบนี้ รูปแบบที่ 2 เป็นการตั้งถิ่นฐานแบบกระจาย รูปแบบนี้นะครับจะมีบ้านเรือนกระจายตามพื้นที่เพาะปลูกของตนเอง มีพื้นที่กว้างขนาดใหญ่และบ้านเรือนตั้งอยู่ห่างกันเนื่องจากพื้นที่เกษตรกรรมที่แตกต่างกันออกไปครับ 2 ครับการตั้งถิ่นฐานแบบเมือง ในลักษณะแบบนี้ครับชุมชนเมืองนะครับก็จะมีความหนาแน่นของประชากรมากขึ้นครับบ้านเรือนตั้งอยู่ติดกันเลย ประชากรส่วนใหญ่นะครับจะประกอบอาชีพเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับพาณิชยกรรมแล้วก็การบริการ สภาพแวดล้อมส่วนใหญ่ครับก็จะมีระบบสาธารณูปโภค มีเส้นทางคมนาคม มีสิ่งอำนวยความสะดวกและการบริการต่างๆ เพียบพร้อมนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของคนในเมือง นะครับส่วนลักษณะของชุมชนเมืองเป็นแบบไหนจะมีความสัมพันธ์ลักษณะเป็นทางการ เป็นลักษณะของรูปแบบของนายจ้าง ลูกจ้าง ผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา ส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวเดี่ยวครับ ครอบครัวเดี่ยวก็คือเป็นครอบครัวขนาดที่ในครอบครัวอาจจะมีไม่กี่คนมีพ่อมีแม่มีลูกนะครับ แต่ถ้าเป็นในลักษณะของชุมชนชนบทจะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ มีลุงป้าน้าอา มีเครือญาติ อยู่ในละแวกเดียวกัน อยู่ในชุมชน อยู่ในหมู่บ้าน ใกล้ๆเรือนเคียงกัน 3 ครับ เน้นการแข่งขันเพื่อเข้าถึงโอกาส ไม่ใช่แค่โอกาสทางเศรษฐกิจ ยังเป็นโอกาสทางการศึกษา โอกาสทางสังคม ทางระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ทางสาธารณสุขต่างๆ ก็คือเน้นเรื่องของการแข่งขัน อันสุดท้ายครับอาชีพหลักครับจะเป็นเรื่องของการบริการนะครับแล้วก็พาณิชยกรรมนะครับแล้วก็โดยทั่วไปอาจจะเป็นในเรื่องของการใช้แรงงานด้วยอันนี้คือลักษณะของชุมชนเมือง ถ้านึกตัวอย่างก็เช่นคุณยกตัวอย่างเป็นกรุงเทพมหานครแบบนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นชุมชนเมืองเลย เกณฑ์ชุมชนเมืองครับก็จะเห็นได้ว่าจะมีตัวอย่างนะครับการแบ่งชุมชนเมืองต่างๆก็จะมีออสเตรเลียนะครับจะมีจำนวนประชากร 1,000 คนนะครับความหนาแน่นก็อยู่ที่200นะครับแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นจะเห็นได้ว่ามีประชากรค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็มีความหนาแน่นของประชากรต่อตารางกิโลเมตรนั้น 4,000 คนต่อตารางกิโลเมตร ประเทศไทยนะครับแบ่งความเป็นเมืองได้อยู่2ลักษณะด้วยกันลักษณะแรกก็คือจะแบ่งตามเรื่องของความหนาแน่นของประชากรต่อพื้นที่นะครับโดยแบ่งตามเขตการปกครองที่มีความพร้อมในด้านสาธารณูปโภคและการพัฒนาด้านต่างๆก็จะมีในเรื่องของ เทศบาลนครนะครับโดยที่มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ดูแลครับ แล้วก็แบ่งเป็นเขตเทศบาลเมืองนะครับก็จะมีประชากรตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไปนะครับโดยมีกรุงเทพมหานครเป็นเมืองเอกนครหรือเมืองโตเดียว2ครับความเป็นเมืองนะครับอันนี้จะพูดถึงอัตราส่วนของประชากรที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้นๆครับต่อ อยู่ในเขตเมืองต่อประชากรรวมทั้งหมดคิดเป็นร้อยละนะครับคราวนี้มาดูตัวอย่างนะครับว่า ความเป็นเมืองในปีคศ 2017 นั้นแบ่งตามอำนาจจำทวีปเลยขออนุญาตข้ามไปหน้านี้เลยแล้วกันนะครับจากแผนที่ร้อยละจะเห็นได้ว่าประชากรนะครับที่อาศัยอยู่ในเมืองปี 2560 จะเห็นได้ว่าประเทศที่มีร้อยละของประชากรที่อยู่ในเมืองสัดส่วนที่เป็นเมืองนะครับเป็นเมืองขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีในทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ทั้งใน ยุโรปด้วยแล้วก็ทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียด้วยส่วนในทวีปเอเชียนะครับก็จะมีประเทศญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับที่ถือว่าเป็น เมืองขนาดใหญ่ นะครับร้อยละความเป็นเมืองนะ ต่อมาครับโครงสร้างของเมืองจะมีอะไรบ้างนะครับโครงสร้างเมืองจะพิจารณาจากการใช้ที่ดินโดยในเมืองนั้นนะครับจะมีการใช้ที่ดินอยู่หลากหลายรูปแบบประเภทด้วยกันนะครับเช่นในย่านที่อยู่อาศัยในย่านที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะแบ่งตามรายได้อีกนะครับก็จะเป็นการแบ่งเขาเรียกว่า ถือว่าเป็นการแบ่งชนชั้นพอสมควรเลยนะย่านที่ มีผู้อาศัยนะครับที่มีรายได้สูงรายได้ปานกลางส่วนรายได้ต่ำเนี่ยก็อยู่ในสภาพ แวดล้อมที่เรียกว่าถิ่นฐานที่อยู่อาศัยแบบชุมชนแออัด ในย่านธุรกิจการค้านะครับก็จะมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจและรายได้หลักของเมืองนะครับทางในด้านอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ในด้านของการบริการต่างๆทั้งย่านธุรกิจการค้าย่านอุตสาหกรรมก็แล้วแต่ว่าเมืองนั้นๆนะครับจะเป็นในลักษณะรูปแบบใด ย่านหน่วยงานนะครับก็จะมีการใช้ที่ดินเพื่อสาธารณูปการเกี่ยวกับในเรื่องของสถานศึกษาโรงเรียนโรงพยาบาลศาสนสถานสวนสาธารณะต่างๆที่ทำการของหน่วยงานรัฐมีระบบโครงข่ายนะครับการคมนาคมที่เป็นสัดเป็นส่วนนะครับมีความทันสมัยและตอบสนองความต้องการของประชากรของเมืองตนเองถนนหนทางรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็มีพื้นที่ว่าง สิ่งสุดท้ายข้อ6นี้นะครับเป็นเมืองที่ ขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะพยายามที่จะไม่ให้มีพื้นที่ว่างเปล่า เพื่ออะไรเอ่ย พื้นที่ว่างเปล่าต่างๆเหล่านั้นนะครับ ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อตอบสนองความต้องการของประชากรนะครับในเมืองของตนเอง อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะอย่าปล่อยให้เป็นพื้นที่รกร้างนะครับตามธรรมชาติ ปัญหาเมืองบ้างครับคราวนี้เมื่อมีการตั้งถิ่นฐานนะครับ ปัญหาที่ตามมาก็จะมีเมืองขนาดใหญ่ๆต่างๆเหล่านี้นะจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของปัญหาการจราจรติดขัด เพราะว่าอะไรเอ่ยจำนวนประชากรมีจำนวนมาก เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นประชากรก็ต้อง เรื่องของรายได้ถูกไหมครับ ตอบสนองความต้องการตนเอง มีรถยนต์ส่วนตัว การใช้รถสาธารณะก็ลดน้อยลงไป นะครับ ใช้รถยนต์ส่วนบุคคลมากกว่ารถโดยสารประจำทาง แต่สำหรับประเทศที่มีการพัฒนาแล้วนะครับ ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยจะมีการพัฒนาเพื่อตอบสนองคุณภาพชีวิตของประชากรให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ2นะครับปัญหาชุมชนแออัดนะครับ อันนี้เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กับผู้มีรายได้น้อยนะครับ ในเมืองก็จะอยู่ในเขตชุมชนที่มีความแออัด มีความหนาแน่นไร้ซึ่งระเบียบแล้วก็มีสภาพที่เรียกว่าเสื่อมโทรมนะครับ ปัญหาต่อมาครับเกี่ยวกับปัญหาอาชญากรรม ปัญหานี้นะครับจะอยู่ ในสภาพของชุมชนแออัดด้วยนะครับ ก็เนื่องจากในเรื่องของทั้งการว่างงาน ปัญหาทางครอบครัวหลายๆปัจจัยที่มีส่วนทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมนะครับ การลักทรัพย์ การฉ้อโกง การค้าประเวณี ปัญหายาเสพติดต่างๆ ปัญหาต่อมาครับเป็นปัญหาเกี่ยวกับความร้อนนะครับ เมืองใหญ่ๆต่างๆนะครับ มักจะเกิดปัญหาที่เรียกว่าอุณหภูมิในตัวเมืองนั้นสูงกว่ามากกว่าปกติ อาจจะเป็นเพราะมาจากในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างต่างๆ รวมถึงอาคารบ้านเรือนอยู่กันอย่างแออัดครับ รวมถึงการใช้เครื่องปรับอากาศที่มากกว่าปกติด้วยนะครับ ก็เป็นผลให้เมืองนั้นนะครับมีความร้อนสูงมากกว่าปกติ ปัญหาเมืองขยายนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ ต้องมีการวางแผนดีๆนะครับ ตามเมืองใหญ่ๆต่างๆ เขาจะมีการวางรูปแบบผังเมือง เพื่อเตรียมการที่ตัวเมืองหลักนะครับ จะขยายไปยังปริมณฑลถ้าพูดง่ายๆอย่างเช่นกรุงเทพมหานครแบบนี้ครับ ก็ต้องมีการจัดวางนะครับ ระบบสาธารณูปการเกี่ยวกับโรงเรียนเกี่ยวกับ โรงพยาบาลรวมถึงในเรื่องของระบบสาธารณูปโภค อย่างเช่นในทุกวันนี้จะเห็นได้ว่ากรุงเทพมหานครมีการวางผังเกี่ยวกับเส้นทางคมนาคมสาธารณขนส่ง เกี่ยวกับทั้งรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ BTS MRT อะไรต่างๆ อันนี้ครับก็เป็นการป้องกันในเรื่องของเมืองขยายตัวอย่างรวดเร็ว ก็ต้องมีการวางผังเมืองต่างๆนะครับ อันนี้ก็รัฐบาลก็ต้องเป็นผู้จัดการและผู้ดูแลเพื่อป้องกันการปัญหาเมืองขยายตัวอย่างไร้รูปแบบอย่างไร้ข้อกำหนดต่างๆสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงประชากรโลก แล้วก็รูปแบบเกี่ยวกับเมืองต่างๆ ภายในโลกใบนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วย และเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ